สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการซื้อ Xiaomi Redmi Note เจ็ด ในราคาเพียง สองพันแปดร้อย บาท โปรโมชั่นดังกล่าวคือโปรโมชั่น AIS Hot Deal สำหรับลูกค้า AIS แบบเติมเงินนะครับ สามารถแลกซื้อสมาร์ทโฟนของ Xiaomi จำนวน สาม รุ่นด้วยกันครับ ในราคาสุดพิเศษไปเลยนะครับ เริ่มจาก Redmi Note เจ็ด นะครับ จากราคา หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเหลือค่าเครื่องเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ รุ่นที่ สอง เป็น Redmi เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กลงมาหน่อยนะครับ จากราคาปกติ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเหลือเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นรุ่นเล็กสุดเลยทีนี้ Redmi Go นะครับ สมาร์ทโฟนที่เป็น Android Go นะครับ ตัวนี้ราคาปกติ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ และด้วยความที่เป็นโปรโมชั่นแบบเติมเงินนะครับทำให้มันไม่มีการติดสัญญาใดๆนะครับ เพียงแต่มีเงื่อนไขเล็กน้อยว่าจะต้องเติมเงินแล้วก็สมัครแพ็กเกจตามที่กำหนดเท่านั้นนะครับ ซึ่งแพ็กเกจที่เราสมัครไปก็สามารถเอามาใช้เป็นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเงินที่จ่ายไปรับรองว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอน แต่สำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัวที่คุ้มค่าที่สุดแล้วก็น่าสนใจที่สุดนะครับก็คือ Xiaomi Redmi Note เจ็ด นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ราคาปกติของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเมื่อซื้อกับโปรโมชั่น AIS Hot Deal นะครับจะเหลือค่าเครื่องเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือจ่ายค่าเครื่อง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เติมเงินเข้าไปในซิมนะครับ กรณีที่ใครไม่มีซิมเติมเงินก็ต้องซื้อซิมก่อนราคา สี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดมีซิมเติมเงินอยู่แล้ว ไปที่ศูนย์บริการ AIS Shop ได้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเติมเงินเพื่อจะซื้อแพ็กเกจ AIS Hot Deal สำหรับเติมเงินตัวนี้นะครับ จ่ายเงินค่าเติมแพ็กเกจมูลค่า สองพัน บาทนะครับ บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ รวมทั้งหมดค่าเครื่องกับค่าโปรเนี่ยนะครับ จะจ่ายทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็จะได้รับ Xiaomi Redmi Note เจ็ด กลับบ้านไปเลยนะครับ โดยเครื่อง Xiaomi Redmi Note เจ็ด ที่ได้รับมาเนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือไม่ล็อกซิมนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากใช้ซิมนี้ ไม่อยากใช้โปรนี้นะครับ ถอดซิมออก เอาซิมเก่าใส่ได้เลย แต่อย่างไรก็ตามผมอยากให้ลองดูที่ตัวโปรเน็ตที่ให้มาก่อนนะครับ โปรเน็ตตัวนี้นะครับ มีระยะเวลาการใช้งานทั้งหมด สี่ เดือน แต่ละเดือนจะได้รับอินเทอร์เน็ตเดือนละ สิบหก กิกะไบต์นะครับ ซึ่งเน็ต สิบหก กิกนี่ก็วิ่งได้ตามความเร็วสูงสุดที่ AIS ทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะถอดซิมทิ้งไปก็เป็นเรื่องน่าเสียดายเนาะ แล้วอีกอย่างเครื่องนี้นะครับสามารถใส่ได้สองซิมการ์ด เพราะฉะนั้นซิมนี้ใช้เป็นซิมเน็ตก็ยังได้เหมือนกันนะครับคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่าซิมที่เราซื้อมาพร้อมกับ Redmi Note เจ็ด เนี่ยนะครับเมื่อใช้ครบ สี่ เดือนแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับผมไปหาคำตอบมาให้แล้วนะครับสำหรับซิมเน็ตที่ได้มาจาก Redmi Note เจ็ด เนี่ยนะครับเมื่อใช้ครบ สี่ เดือนแล้วจะไม่ใช้งานต่อก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถยกเลิกบริการได้ตามปกติไม่มีการติดสัญญาใดๆเลย อีกอย่างด้วยความที่มันเป็นซิมเติมเงินนะครับย้ำอีกทีหนึ่งซิมเติมเงิน เพราะฉะนั้นจะใช้ซิมนี้หรือไม่ใช้ซิมนี้ก็ได้ อย่างไรก็ตามนะครับในราคาค่าเครื่องบวกค่าซิมการ์ดเนี่ยนะครับประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาทเนี่ยนะครับหรือว่า สองพันแปดร้อย บาทไม่เกินนี้นะครับได้ Redmi Note เจ็ด ตัวนี้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับแม้จะเปิดตัวมานานสักพักแล้ว แต่ก็ด้วยราคาเท่านี้ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มสุดๆไปเลยนะครับได้ทั้งแรม สี่ กิกะไบต์ ได้รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับแบตเตอรี่อึดจอใหญ่ สเปคของเขาเนี่ยสามารถเล่นเกมได้สบายๆด้วย Snapdragon หกหกศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นดีลที่ไม่ควรพลาดเป็นอันขาดเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนคุ้มๆ ราคาดีๆ โปรโมชั่นนี้ของ AIS นะครับ จะจัดขึ้นเฉพาะที่หน้าช็อป AIS เท่านั้น ตอนนี้เครื่องก็หาซื้อยากพอสมควร แต่ยังพอหาได้อยู่นะครับ จากที่ผมหาข้อมูลมามีการเติมเครื่องค่อนข้างบ่อยทีเดียวนะครับ โปรโมชั่นนี้จะมีถึงวันที่ สอง ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้รีบไปศูนย์ AIS ตอนเช้านะครับ แล้วก็ลองสอบถามกับพนักงานดูนะครับ โปรนี้คุ้มจริงๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรสุดคุ้มแห่งปีเลยก็ว่าได้ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ